ไม่หรอกหลายคนเขาก็ห่วงว่าบุ๋มบิ๋มเจ็บหนักเลยทำไมไม่มาลง
ไม่ค่ะ สบายดีค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย อ๋อบุ๋มบิ๋มเก็บตัวค่ะ เก็บตัว
ไม่ได้เจ็บใช่ป่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เจ็บอะไรแต่ว่าเก็บแรงเก็บแรงเก็บแรงไว้ก่อน ก็รู้สึกว่า มันก็จะแบบตื่นเต้นไปอีกแบบนะ เพราะว่าเหมือนเราเคยอยู่ในสนามแล้วมีแต่คนเชียร์เราอะ แล้วมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเราต้องมาเป็นกำลังใจให้คนอื่นแล้วอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ
อะไร
ไม่ได้เจ็บอะไรค่ะ พักผ่อน แบ่งๆกันเล่นบ้างค่ะ ให้น้อง ให้ไอยูเล่นบ้าง เพื่อนๆทำได้ดีค่ะ แต่วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้
ปกติเอต้องลงไปเล่นไงลงไปโขดแต่วันนี้มาดู
ก็ตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าแบบ นานๆจะได้มานั่งดูทีนึงค่ะ